อ่ะทีเนี้ยเรื่องเรื่องตรงเนี้ยมันมันเอามาเอามาเอามาเกี่ยวกันไม่ได้เลยต้องบอกว่าประชาชนกับกับแก๊งเนี่ยมันมันแยกกันอยู่แล้วเนาะทาง ODICIT เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับ
อืมต่อต่อให้เขาต่อให้สองคนเนี้ยไปไปจีบไปจีบหลานสาวทาง ODICIT แล้วเขาไปเรียนใส่เนี่ยขอโทษนะต้องใช้คำว่าเรียนเนี่ยไปเรียนใส่หรือทำอะไรไม่ดีนิสัยไม่ดีใส่ใส่หลานคุณเนี่ยหลานคุณมีหน้าที่อย่างเดียวเลยที่ที่รู้สึกไม่ไม่โอเคเนี่ยคือต้องแจ้งแจ้งนายก
ครับเดี๋ยวผมค่อย
เล่าเล่าเดี๋ยวเล่าให้ฟังนะครับ ที่ผมอ่ะผมผมผมไม่ได้ใส่กรอบไปใช่ไหมที่แรกผมไปแลนด์ม่วงผมขับไปปุ๊บขับไปกับน้องสองคนหัวเหลืองในนี้ผมก็ไปจีบหลานสาวใครสักคนน่ะสองคนนั้นอ่ะหัวดำกับหัวหัวครีมผมก็ไปจีบแล้วเขาบอกผมว่าแบบเขาแบบแบบ feel แบบห่วงลูกห่วงหลานห่วงหลานอ่ะสภา get ใช่ไหมครับ นั่นแหละแล้วก็ผมก็จีบไปเรื่อยแล้วเขาว่าควักอาวุธมาผมก็บอก พูดงี้ผมแทงนะแต่ผมก็ยังไม่แทงนะผมผมควักแค่อาวุธปกติอ่ะแล้วนี่เขาก็ควักคืนเขาควักคืนปุ๊บแล้วเขาก็มาถีบผมทีนึงผมก็บอกผมขอโทษผมขอโทษผมก็ขึ้นรถไปทีนึง ผมก็ลงมาใหม่ ผมก็ถามว่านายมีอะไรปะเนี่ยนายถีบเราเขาบอกว่านายนายนายมีอะไรปะล่ะแล้วเขาก็ผมก็จีบแล้วผมก็มาจีบคนนี้ต่อนะจีบต่อปุ๊บสักพักเขาก็ควักอาวุธมาแล้วก็แทงแล้วก็อีโมผมเลย
อืม เราดิ เราดิ
ก็ใน feel ตอนนั้นอะคือเหมือนว่าคือเอาตอนตอน
มึงถอดหน้ากากดิ
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึงครับ โอเค
ก็คือแบบว่า feel ในตอนนั้นก็คือเหมือนแบบว่าอ่าเหมือนแบบผมก็ป้องกันหลายไงเหมือนแบบอ่าคือเหมือนพวกคุณมันเลื้อนอะเพราะว่าแก๊งผมก็โดนเลื้อนไปด้วยสองรอบ
อ่ะ อันนี้พูดได้ไหมว่าหลานสาวก็ไม่ได้อยู่ในแก๊งคุณถูกไหม
นะ อะไรอยู่เนี่ย
อ๋อ
เรื่องเรือนเรื่องไม่เรือนพูดดีดิ
ไอ้ผมจีบคนนู้นไม่ใช่เหรอหัวดำนู่นอ่ะ
เออผมจีบผมจีบคนนู้น
หัวดำนู่นนะ
อ๋อเอาละอ่ะครับผมขอโทษครับแต่ว่าคือ
ครับ
คือ feel ในตอนนั้นอะคือเหมือนว่าแบบเออเหมือนพวกคุณมามาเลื้อนมาอะไรเงี้ยผมแล้วคือแบบตอน
กูบอกว่าเรื่องเรือนไม่ต้องพูดไง
ก็คือเหมือนแบบตอนที่คุณควักอาวุธมาผมผมแบบเหมือนว่าคุณแบบจะจะทำอะไรไม่ดีไม่ร้ายผมก็เลยควักคืนไงครับก็เลยแบบแทงสวนไป
แต่แต่ผมไม่ได้ทำอะไรนะคุณจีบผมนะ
ใช่
รอบแรกอ่ะจีบผมโดนด้วย
รอบสองนี่ผมรับไม่ได้จริงๆนะ
แทงตายอะ
มันแทงพี่มันแทงอีโมพี่ผมเนี่ย
มา โอเคคือผมพอที่จะสืบสาวราวเรื่อง ได้ละเอาง่ายๆเลยคือทาง
ได้เรื่องอีกแล้ว
ODICIT ก็คิดว่าเขาไม่ใช่เป็นแก๊งแหละผมว่าถ้ามองเห็นเขาว่าเป็นแก๊งก็คงไม่ลงไม้ลงมืออะไรขนาดนั้นหรอกอ่ะถูกถูกไหมแต่ทีเนี้ยไอ้ความผิดตรงนั้นมันมันมันเกิดไปละ
ใช่ครับ
อืมผมพูดถูกไหมถ้าคุณคิดว่าเอ้ยเขาใส่กรอบแก๊งอยู่หรือแบบบ่งบอกว่าเขาเป็นแก๊งเนี่ยผมว่าร้อยทั้งร้อยไงคุณก็ไม่อีโมเขาอยู่แล้วว่าเผื่อไม่อยากยุ่งกับเขาด้วยซ้ำแต่ทีนี้มันอย่างที่ผมเคยพูดตลอดแหละ ในในในการไม่ใส่เกราะหรือใส่เกราะอะไรก็ตามหรือการแสดงตัวตนหรือไม่แสดงตัวตนก็ตามว่าเป็นแก๊งอ่ะมันไม่ใช่ความผิดของของของฝ่ายเขาเลยหรือหรือไม่ได้ความผิดของฝ่ายที่ที่ไม่ใส่เลยเพราะสุดท้ายแล้วถ้ามันไม่ใช่กิจกรรมเนี่ยมันมันไม่ได้ห้ามอยู่แล้วว่าต้องใส่ตลอดเวลา อืมไอ้เรื่องพวกนี้มันมันเป็นเรื่องที่สถานการณ์เฉพาะหน้ามากกว่าว่าเราทำอะไรผิดพลาดลงไปอย่างที่คุณทำเขาเมื่อกี้ที่ที่ว่าคุณแทงแทงเขาเนาะต้องบอกว่าแทงเขา อืม ทีเนี้ยผมผมดูแล้วแหละเรื่องจริงๆอะมันไม่ได้เรื่องอะไรแบบใหญ่โตเลยอะแต่ผมไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถึงขั้นลงไม้ลงมือโอเคถ้าคุณบอกว่า ขอโทษนะไอ้ไอ้คำที่ว่าใช้คำว่าเลื้อนอะถ้าไปจริงๆก็คือนิสัยไม่ดีนั่นแหละอืมแบบนิสัยไม่ดีอ่ะอืมนั่นแหละแต่ผมไม่ไม่เข้าใจว่าทำไมถึงถึงขั้นไปต้องไปแทงเขา
น่าจะไล่ไปดีๆได้นะครับผมว่า
อืมอันดับแรกที่ผมจะบอกทาง ODICIT เนาะคุณคุณคุณถามเขาก่อนว่าอยู่แก๊งอะไรมีแก๊งหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยคืออย่างน้อยควรควรที่จะสื่อสารถามเขาสักหน่อยก็ยังดีอืมโอเคแต่แต่ผมไม่รู้หรอกไอ้หน้างานอ่ะเขาจะไปป่วนไปปั่นอะไรคุณจนคุณไปแทงเขาเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมผมไม่รู้แต่ผมก็รับฟังเท่าที่ที่เขาชี้แจงมาอืมทีเนี้ยสิ่งที่สิ่งที่ผมถามเนี่ยเรื่องมันเกิดจากจากคนนอกเนาะต้องพูดอย่างนี้เพราะว่าเอ่อทางที่ทางที่ ODICIT เอ่อทางที่ Nosoft ไปจีบเนี่ยก็คือเป็นหลานคุณแต่คือไม่ได้อยู่ในแก๊งอันนี้ผมพูดถูกไหม
ครับ
อ่าทีเนี้ยเรื่องเรื่องตรงเนี้ยมันมันเอามาเอามาเอามาเกี่ยวกันไม่ได้เลยต้องบอกว่าประชาชนกับกับแก๊งเนี่ยมันมันแยกกันอยู่แล้วเนาะทาง ODICIT เข้าใจใช่ไหม
เข้าใจครับพี่
อืมต่อต่อให้เขาต่อให้สองคนเนี้ยไปไปจีบไปจีบหลานสาวทาง ODICIT แล้วเขาไปเลื้อนใส่เนี่ยขอโทษนะต้องใช้คำว่าเลื้อนเนี่ยไปเลื้อนใส่หรือทำอะไรไม่ดีนิสัยไม่ดีใส่ใส่หลานคุณเนี่ยหลานคุณมีหน้าที่อย่างเดียวเลยที่ที่รู้สึกไม่ไม่โอเคเนี่ยคือต้องแจ้งแจ้งนายกประชาชนขึ้นตรงกับนายกครับต้องต้องบอกเลยตรงนั้นนะเป็นเป็นส่วนที่ที่หลานสาวคุณเนี่ยต้องต้องจัดการแล้วแต่ถ้าเขามาฟ้องคุณเขามาฟ้องคุณว่าเอ้ยแก๊งแก๊งเนี้ยมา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 ทำไม่ดีกับหนูนะมาคุกคามหนูหรืออะไรตรงเนี้ยไอ้ตรงเนี้ยเอาจริงคุณคุณช่วยอะไรไม่ได้เลยนะนอกนอกจากแบบเขาอยู่ในแก๊งคุณคุณถึงจะจะจะช่วยตรงนั้นได้อันนี้พอพอเข้าใจใช่ไหมอืมอย่างที่ผมบอกแหละสุดท้ายแล้วหลานคุณมีหน้าที่อย่างเดียวเลยคือต้องต้องไปแจ้งนายกครับแจ้งนายกหรือไม่ก็ตำรวจแค่นั้นเองอืมก็ตามตามหลักตามหลักพื้นฐานของของกฎหรือความน่าจะเป็นเลย
ได้ครับเข้าใจ
บอกว่าบอกว่าชีได้ไหมให้กูไม่พูด
อืม ทีนี้ทีนี้เข้าเรื่องเลยคือสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมันไม่มีเหตุผลอะไรที่จะต้องอธิบายกันเยอะเลยคุณไปแทงเขาแล้วเนี่ยผมผมอยากจะรู้ว่าไอ้ตรงเนี้ยมันมันจะจบกันยังไงสุดท้ายแล้วทาง Nosoft เนี่ยเขาเขาก็น่าจะไม่โอเคไม่งั้นคงคงไม่มาสภาเนาะพอเข้าใจใช่ไหมอืมเพราะว่าถ้าผมมองว่าเออถ้าหลานสาวเขาอยู่หลานสาวของคุณเนี่ยอยู่ในแก๊งคุณเนี่ยหรือเป็นคนในแก๊งคุณเนี่ยผมมองผมยังมองได้ว่าเออ Nosoft Nosoft เข้าไปป่วนเนี่ยไอ้ตรงเนี้ยผมยังมองว่าเออเขาเขามีเจตนาเข้าไปตรงนั้นทำไมในเมื่อพวกคุณยืนอยู่ตรงนั้นอยู่แล้วเนาะอันเนี้ยผมผมก็ยังมองได้แต่กลายเป็นว่าคนที่เขาไปไปพัวพันด้วยหรือหรือไปคุยด้วยเนี่ยกลายเป็นคนนอกแก๊งไปแล้วเอาง่ายๆคือถ้าผมจะพูดแบบตรงๆเลยก็เหมือนแบบทาง Nosoft ออกออกตัวแทนหลานนั่นแหละอ่ะผมพูดตรงๆเลยก็ปกป้องหลานนั่นแหละเอาอย่างนี้
โอเคพี่
อืมเอย ODICIT ใช่ปกป้องแทนหลานนั่นแหละอืมทีเนี้ยเอาไงก็ดีต้องถามอย่างนี้ต้องถามทาง Nosoft กันดีกว่าอ่ะคุณจะพูดอะไรคุณพูดได้เลย
ไม่ต้องพูดแล้วครับพูดนะ
เห็นยกมือเห็นยกมือ
อ่าคือแบบว่าอ่า ไม่มีอะไรครับผมใช่ปกติ
อ่ะ โอเคทีนี้ต้องต้องถามทาง Nosoft แล้วล่ะว่าว่าต้องต้องการอะไรไหมหรือยังไง
ก็ไม่ค่อยโอเคเท่าไหร่อะครับ
อืม
ต้องถามพี่ผม
ตามพี่ผมนะครับ
ผมเป็นคนโดน
ไม่ไม่ผมผมไม่โอเคจริงผมไม่โอเคจริง
เอางี้เดี๋ยวเช็คให้หน่อยว่าทาง Nosoft เนี่ยมี protect หรือเปล่า
มีทั้งคู่
มีทั้งคู่เลย ต้องบอกว่าจังหวะนี้น่าจะ ODICIT ต้องโดนปรับอยู่แค่ฝ่ายเดียวแล้วล่ะ อืม
อ่าขอไกลเกลี่ยหน่อยได้ไหมครับ
อ่ะว่าไงครับ
อ่าอ่าคือแบบ
ถามกูก่อนได้ปะ
อ่ะ โอเคครับเอาเลยครับ
มึงมึงคือมึงมึงจะเกลียดอะไรมึงคุยกับกูเดี๋ย
อ่าพี่ผมขอคุยกับเขาหน่อยได้ไหม
อ่ะได้ครับอ่ะ
พูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยวพูดเดี๋ยว
อ่าพี่ครับคือคือในตอนนั้นอ่ะที่ผมแบบแทงไปก็คือเข้าใจใน feel ว่าแบบว่าเป็นแบบคนมาทำอะไรแบบไม่ดีไม่ร้ายใช่ไหมครับผมเลยแบบแทงไปถ้าเป็นพี่ผมก็คงแบบไม่แทงหรอก แต่แบบถ้าเป็นแบบอย่างเงี้ยคือผมไม่แทงหรอกแต่ถ้าพี่แบบมามาแบบมาแบบไม่ปั่นอ่ะคือผมเข้าใจไหมครับพี่ ว่าตอนนั้นแบบผมป้องป้องกันตัวแทนหลานอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบหลานก็คือแบบ
ไม่แต่ผมอะผมยังไม่ผมยังไม่ได้แทงไม่ได้อะไรนะ
คงแบบไม่โอเคอะไรเงี้ย อ่าคือแบบว่าเหมือนแบบอ่าตอนนั้นคือแบบว่าเหมือนแบบคือคือความเข้าใจความเข้าใจของผมก็คือเหมือนแบบพี่ควักอาวุธมาเหมือนแบบจะทำอะไรอะไรเงี้ยครับเข้าใจไหมครับผมก็เลยแบบ กันไว้ก่อนแก้อะไรประมาณเนี้ยครับ
โอ้โหพี่อาวุธพวกผมมัน
ปักหลามศูนย์
เล่นนิดเดียวเอง
ปักหลามศูนย์
ปากกับ
ผมปักหลามปักหลามศูนย์อะ
เนี่ยนะพี่มันจะตีใครตาย
แบบแบบคือแบบเข้าใจไหมว่าพี่แบบ <laughs> ตอนที่แบบพี่ปัก อ่าปักปักหลักสูตรนะผมยืนเฉยๆพี่อีโมผมได้ไงเข้าใจไหมพี่ผมก็เลยแบบระวังตัวไว้ก่อนแต่ว่าแบบอันนี้ผมก็ไม่ได้ตั้งใจจริงผมต้องขอโทษทาง พี่ด้วยคือแบบผมใจร้อนเองอะที่แบบไปแทงพี่อะเข้าใจไหมพี่
อืม คืออย่างที่ผมบอกแหละสิ่งสิ่งแรกที่คุณควรทำอ่ะควรถามเขาว่าเขาเป็นใครชื่ออะไรแก๊งอะไร เพราะสุดท้ายแล้วเนี่ยมันมีมันมีอยู่แล้วว่าแก๊งเนี่ยห้ามห้ามปกปิด อืมถ้าเป็นแก๊งเนี่ยแล้วมีอีกฝ่ายนึงถามเนี่ยห้ามปกปิดว่าว่าตัวเองอ่ะไม่ได้อยู่แก๊งเพราะว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยสมมติว่า ODICIT ไปถาม Nosoft นะว่าอยู่แก๊งอะไรแล้วทาง Nosoft เนี่ยกลับกลายเป็นว่าไม่บอกไม่บอกเนี่ยแล้วมาสภาแล้วสภาจับได้ว่าเป็นแก๊งจริงอ่ะ บอกจริงว่าทาง Nosoft ผิดผิดเลยนะเพราะเป็นการปกปิด อืมเพื่อไม่ให้ต่อ story เพราะฉะนั้นอย่างที่ผมบอกแหละครับว่าสุดท้ายแล้วเนี่ยทางเออ ODICIT เนี่ยไม่ได้ไม่ได้ถามเลยว่าเขาเป็นแก๊งอะไรด้วยอยู่ดีไปแทงเขา และอีกอย่างคือเรื่องอ่ะมันก็เกี่ยวกับคนนอกด้วย ไอ้ตรงนี้มันเอามาปัวพันกันไม่ได้อยู่แล้วครับ ทีเนี้ยผมผมเทน้ำหนักไปทาง Nosoft เลยว่าว่าเขาตอนนี้ก็คือเขาเป็นผู้เสียหายเนาะผมต้องบอกก่อน
เอ่อ ODICIT สะดวกเล่นไหม
ยอมอะพี่
อ่ะนะครับ
สะดวกเล่นไหม
คนไม่อยู่กันบานเลยพี่ประเด็น
ไม่อยู่ถึงตอนไหนครับ
เอ่อถ้าถ้าสะดวกเล่นนะผมว่างเล่นวันเสาร์อะได้ได้ไหมครับ
วันเสาร์นี้เลยเหรอ
ใช่ใช่ครับมามาวันเสาร์ไม่เสาร์ก็อาทิตย์ถ้าเอาชัวร์ๆเลยอาทิตย์ครับอาทิตย์ว่างเล่นให้
Nosoft ว่าไง อันนี้อันนี้ต้องขออนุญาตให้ทาง Nosoft เขาเขา
ได้ได้ครับได้ได้อันนี้
เสนอเลยนะเพราะว่า
ได้ได้ได้
อย่างอย่างที่คุยกันแล้วแหละโอเคแล้วก็เดี๋ยวเขาเขาเสนออะไรที่มันเยอะเกินไปหรือมากเกินไปเนี่ยไอ้ตรงนี้เดี๋ยวสภาจะพิจารณาให้อีกทีนึงตอนนี้ปล่อยให้ทาง Nosoft เขาเสนอก่อน
เอาเป็นวันเสาร์ได้ไหมครับ
เสาร์ละแป๊บนึง
ใช่ครับ
แป๊บนึง ได้ครับวันเสาร์ได้ครับ
อ่ะโอเคทีนี้เรื่องไฟเนาะเรื่องไฟเอากี่ไฟดีโนซอฟ
ODICIT อยากได้กี่ไฟล์บ้างเนี่ย
สักสักห้าห้าก็ได้ครับห้าพอละ
เอาห้าเลยเหรอ
หรือหรือหรือมันมันมากกว่านี้ได้ไหมครับ
งั้นแล้วแต่เราได้เราจะเท่าไหร่
สักสักสามไหมครับสามก็ได้ครับมัน เนี่ย สามโนซอฟโอเคไหมครับหนึ่งถ้าสามไป จะได้จบไปไว
ก็เอาเป็นวันเสาร์ สามไฟ
สามไฟ
สภา
อ่ะทีนี้มาเงินเดิมพันมีไหม
ไม่ไม่ไม่เล่นเงินเดิมพันนะครับตรวจสอบ เล่นถ้าได้
ไม่เล่นได้ไหมเหรอ
ใช่ใช่ครับ
คืออันนี้คือกำลังมองมองว่าน้องผมมันไม่มีค่าอะไรนะที่ไม่เดิมพัน
ไม่ไม่ใช่ครับไม่ไม่ไม่ได้มองไม่มีค่าครับแค่แบบว่าจะจะถามว่าแบบมามาลองลองพูดไว้ก่อนว่าแบบตรวจสอบโอเคไหมถ้าไม่โอเคก็เล่นเดิมพันก็ได้
งั้นเอาเป็นเดิมพันขั้นต่ำก็ได้ครับ
โอเคสาม เอ็ม นะ
ให้มันมีอะไรหนุกหน่อย
โอเคงั้นก็เวลา สองทุ่มสามทุ่ม
สองแบบสองก็ได้ โนโนซอฟว่า
โอเค โนซอฟว่าไงครับ
สองทุ่มก็ได้ครับ
งั้นเดี๋ยวผมให้ท็อปสรุปเลยกันอ่ะท็อปสรุป
ก็คือของเราจะเล่นวันเสาร์ที่แปดนะครับก็คือเล่นทั้งหมดสามไฟเงินเดิมพันขั้นต่ำคือ สาม เอ็ม เนาะ แล้วก็ เวลาก็คือสองทุ่มเป็นต้นไปนะครับ เนาะ แล้วก็สถานที่ไฟนะครับผมจะนัดเป็นค่ายทหารให้ไฟแรก
เออ ท็อปท็อปเดี๋ยวผมขอคัดก่อนไปไปโกดังสนามบินเลยเพราะว่าเดี๋ยวจะมีคู่ไทเปกับ นิวซีแลนด์วันที่แปด
อ่ะงั้นงั้นเปลี่ยนเป็นไอตัวสนามบินล่างนะครับ
ได้ครับ
โอเคครับแล้วทีนี้เรื่องของ cooldown สภาไฟสองไฟสามจะปลดไหม
ปลดปลดก็ได้ครับปลด
ปลดไปเลยนะครับ
แค่สามไฟ
อ่าแล้วก็ส่วนเรื่อง cooldown หมอก็เดี๋ยวเราค่อยไปคุยหน้างานนะว่าไงเนาะ
ได้ครับ
โอเคครับตามนั้นแล้วก็เดี๋ยวเรื่องเงินพันเดี๋ยววางไว้เลยก็ได้ครับ
แล้วก็ของทาง ODICIT เดี๋ยวมีค่าปรับทะลุโปรเทคเอ็มนึงนะครับ
ได้ครับ
อ่า ตังตังใส่บินโอโอสิบพี่หน่อย
ทะลุ เอ็ม หนึ่งเลยเหรอ
ไอ้ Rokker ไปใส่บิน
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่ใส่ให้ได้มาเอาวันนี้ครับวันนี้
พี่แม็กนี่นะครับ
อ่า
สองรอบละอย่าให้มีครั้งที่สามไหม
ครั้งที่สาม
บ้า